แถลงข่าวของว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ระบุว่าได้แต่งตั้งริชาร์ด เกรเนล อดีตผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ อดีตผู้แทนเจรจาสันติภาพ เซอร์เบีย โซโคโว และอดีตเอกอัครราชทูตประจำ เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำเยอรมนีในรัฐบาลทรัมป์สมัยแรก ให้ทำหน้าที่เป็นผู้แทนภารกิจพิเศษ โดยจะเน้นไปที่การทำงานในพื้นที่ความขัดแย้งหลายแห่งบนโลก รวมถึงเวเนซุเอลาแล้วก็เกาหลีเหนือนะคะ สำหรับริชาร์ด เกรเนลค่ะ เขาเคยให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวบลูมเบิร์กตั้งแต่เดือนสิงหาคม ขออภัยเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาว่าควรจะมีพื้นที่หรือว่าเขตปกครองตนเอง เป็นพื้นฐานของเงื่อนไขการเจรจา เพื่อคลี่คลายสงครามในยูเครน และไม่สนับสนุนให้ยูเครนเข้าเป็นสมาชิก องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตในอนาคตอันใกล้นี้ นอกจากนี้เกรเนลก็ยังมีจุดยืนสนับสนุนแนวคิดของทรัมป์ในการระงับการเพิ่มจำนวนสมาชิกนาโต จากปัจจุบันนะคะ ตอนนี้มีทั้งหมด สามสิบสอง ประเทศรวมถึงสหรัฐ ก็จะสามารถบรรลุเป้าหมายในการใช้จ่ายงบประมาณกลาโหม เขาบอกว่าเขาจะระงับไม่ให้มีการเพิ่มจำนวน สมาชิกนาโตเข้าจนกว่าสมาชิกปัจจุบันนี้จะทำได้ ซึ่งนี่ก็คือข้อเสนอของทรัมป์ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าแต่ละประเทศเนี่ยจะต้องจัดสรรงบทางทหารใหม่ให้มีสัดส่วนไม่ต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ของขนาดเศรษฐกิจของแต่ละประเทศค่ะ